สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมกรุงปรากนะคะ เป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐเช็กค่ะ อันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ ตึกรามบ้านช่องก็จะสวยๆ สไตล์ยุโรปแบบแน่นๆ แบบนี้เลยนะคะ มองไปทางไหนก็มีค่ะ ในซอกในซอยนี่คือมีหมดค่ะ แล้วก็จะที่ปรากก็จะมีแม่น้ำนะคะ ไหลผ่านกลางเมืองนะคะ เหมือนกับแม่น้ำเจ้าพระยาของบ้านเราเลยค่ะ ตรงฝั่งนู้นน่าจะเป็นชาร์ลบริดจ์นะคะ ที่มีชื่อเสียงของที่นี่ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาขึ้นรถลากนะคะ ขึ้นไปบนภูเขานะคะ สภาพภูมิประเทศของกรุงปรากน่าจะเป็นพวกมีภูเขานะคะ ไม่ใช่เป็นพื้นที่ราบเหมือนกับกรุงเทพบ้านเราค่ะ ก็จะมีภูเขามีเนินค่ะ ข้างบนนี้ขึ้นมาก็จะเป็นสวนดอกไม้นะคะ สวยๆ เหมาะกับการถ่ายพรีเวดดิ้งมากเลยจ้า อยากจะบอกว่าวันนั้นคนน้อยมากเธอ คือเราออกไปเที่ยวตอนที่มันเพิ่งฝนตกเสร็จใหม่ๆ นะคะ นักท่องเที่ยวก็จะไม่ได้ค่อยออกมากันเยอะค่ะ แล้วคือเหมือนทั้งเมืองเป็นของเราจ้า ถัดจากสวนก็จะเข้ามาที่ห้องกระจกนะคะ นี่เป็นห้องกระจกวงกตนะคะ คือแอบงงนะคะ เวลาจะเดินนี่ต้องดูตรงที่พื้นดีๆ ค่ะ เราจะได้ไม่หลงทางนะคะ ก็แอบแบบเซลฟี่ใส่กระจกไปนิดนึงจ้า ถัดจากนั้นก็จะเป็นห้องโถงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะโชว์ประวัติศาสตร์การต่อสู้ที่ชาร์ลบริดจ์นะคะ ถัดจากนั้นเราก็เดินออกมานะคะ แล้วก็มาเจอแบบบ้านประตูสวยมาก ก็แอบเคาะไปหนึ่งกรุบ กุ๊กกูกุ๊กใจจะตามฉันหรือเปล่านะเธอ <laughs> ต่อมาเราก็จะไปจุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะคะ ดูสิเธอ คนไม่มีเลยจ้ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะเธอ ก็จะแบบคนโล่งมาก แฟนงงมากว่า เอ้า ไม่เคยเจอว่าปรากจะแบบว่างขนาดนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะพามาชมวิวหลังคาส้มที่ฉันใฝ่ฝันนะคะ น่าจะเป็นภาพที่ทุกคนมักจะเสิร์ชเจอนะคะ เวลาเสิร์ชว่ากรุงปรากก็จะเห็นพวกหลังคาสีส้มแบบนี้เลยค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองปรากนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไร น่าจะเหมือนหอนาฬิกานะคะ แล้วก็ถ่ายรูปไปหนึ่งกรุ๊ปจ้า ชุดเดียวเที่ยวทั้งเมืองนะคะ ตอนนั้นก็ยังอากาศหนาวๆ อยู่ค่ะ เราไม่สู้อากาศหนาวนะคะ อันนี้น่าจะเป็นวิหารนะคะ สวยงามมาก จะออกเป็นสีดำๆ แบบนี้นะคะ สวยงามมาก คนน้อยมากเธอ ทั้งเมืองเป็นของเธอค่ะ ถ้าเธอมาถูกเวลานะคะ เวลาที่แนะนำนะคะ เช้าๆ ก่อน 8 โมงเช้านะคะ แล้วก็ตอนค่ำๆ แบบนี้ค่ะ ทั้งเมืองเป็นของเธอ ถ่ายรูปได้จุกๆ ไม่อั้นเลยค่ะ